ในยามศึกยามสงครามนะครับการจำกัดยุทธภัณฑ์ยุทธปัจจัยต่างๆที่จะส่งไปให้ข้าศึกหรือฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยที่มันมีข้อมูลออกมาเรื่องของน้ำมันนะที่ตรวจพบว่าเหมือนมันมีการส่งออกน้ำมันสูงผิดปกติ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูจำนวนตัวเลขครับที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าตกใจ เพราะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับทางด้านท่านแม่ทัพภาคที่สองนี่ก็มีการออกคำสั่งในการระงับการส่งออกน้ำมันทางด่านช่องเม็กที่อุบลราชธานีเพื่อที่จะหลังจากตรวจพบนะครับว่ามันมีการส่งออกไปยังประเทศเออที่สองก็คือลาวแล้วก็ตรวจพบว่าจากลาวนี่มีการส่งต่อไปยังกัมพูชาหรือเขมรซึ่ง เอาไปเติม BM 21 นะเอาไปเติมรถถังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วนำมาถล่มคนไทยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดนะครับตัวเลขก็น่าตกใจเดี๋ยวพาไปดูแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ความคืบหน้าก็น่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็ต้องชื่นชมทหารไทยนะครับที่ น่าจะสามารถยึดปราสาทตาควายกลับมา ได้อย่างสำเร็จนะสภาพปราสาทนี่กรมศิลปากรยืนยันนะครับว่าสามารถที่จะบูรณะขึ้นมาใหม่ซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ได้ แต่จะต้องขับไล่อริราชศัตรูอย่างทหารเขมรนี่ออกไปให้หมดเพราะมันเอามาทำเป็นบังเกอร์คิดว่าไทยนี่ไม่กล้าที่จะถล่มปราสาท แต่ก็ถล่มครับแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นภาพและคลิปว่า ธงชาติไทยไปปลิวไสวอยู่ที่ปราสาทตาควายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สถานการณ์การสู้รบวันนี้เบื้องต้นตามที่กองทัพภาคที่สองออกมาเปิดเผยเนี่ย เออสรุปการปฏิบัติต่อข้าศึกในห้วง แปดถึงสิบสี่ ธันวาคมเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะครับทำลายรถถังไปได้สิบสองคันครับ BM 21 หนึ่งคันปตอสี่กระบอกรถบรรทุกเจ็ดคันปืนใหญ่หนึ่งกระบอกปืนครกหกกระบอก แล้วก็มีการทำลายโดรนไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลำเสาแอนตี้โดรนอีกสี่ต้นระบบควบคุมแอนตี้โดรนหนึ่งชุดเสาสัญญาณหนึ่งต้น และทหารกัมพูชาเสียชีวิต สองร้อยห้ารายด้วยกัน ทีนี้ เรื่องการส่งออกน้ำมันอันนี้สำคัญมากนะครับ ใครกันแน่ครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆถ้าใครได้ดูเมื่อคืนที่ผมเล่าไปเนี่ยเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องมันเป็นผลประโยชน์มหาศาลเกี่ยวข้องกับทางธุรกิจและทางการเมืองอยู่พอสมควรเหมือนกัน ทุกคนก็ลองน่าน่าจะไปค้นหาไปอะไรกันได้แหละว่าบริษัทอะไรต่างๆเพราะวันนี้เนี่ย ทางปตท.และบางจากออกมาเคลื่อนไหว แล้วเหมือนกันนะครับลองไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะหลังจากที่แม่ทัพภาคที่สองเซ็นคำสั่งไปในการห้ามส่งออกน้ำมันจากไทยนะครับไปที่ลาวเพราะมันจะมีการส่งต่อไปยังกัมพูชาก็เมื่อเช้าที่ผ่านมามีรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยนะครับตกค้างที่ด่านช่องเม็กเนี่ยร้อยกว่าคันเลยรอคำสั่งบริษัทให้นำกลับหรือจะเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ยนะบรรยากาศที่ด่านช่องเม็กเมื่อเช้านะที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ในส่วนของพลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ข้อมูลจากนี้ไปสำคัญมากนะครับค่อยๆฟังกันไปทีละประเด็น พลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญผู้บังคับการตม.สี่พร้อมกับนายอาจพดด้วงนายด่านศุลกากรของช่องเม็ก กอรมนเนี่ยร่วมกันสังเกตการและตรวจสอบรถบรรทุกน้ำมันที่จอดรอเพื่อข้ามไปส่งน้ำมันยังคลังน้ำมันในสปป.ลาว เมื่อเช้าครับปรากฏมีรถบรรทุกน้ำมันขนาดยี่สิบสองล้อจอดรอข้ามแดนจริงๆค้างแต่เมื่อคืนแล้วแหละเป็นร้อยคัน ศุลกากรไม่อนุญาตให้นำรถข้ามแดนเข้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับตามคำสั่งของกองทัพภาคที่สอง เพื่อเป็นยุทธปัจจัยให้กับทหารกัมพูชา ทำให้คนขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยต้องจอดรอกันเป็นร้อยๆคันเพื่อที่จะรอฟังคำสั่งจากบริษัทแล้วก็อาจจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายความมั่นคงหรือไม่ พลตำรวจตรีไพรัชเปิดเผยว่า ด่านช่องเม็กเนี่ย สามารถที่จะเดินทางไปที่ด่านหนองนกเขียน ตรงข้ามกับสตึงแตงของกัมพูชา แล้วทางด่านของกัมพูชากับลาวนี่เขาไม่ได้มีการปิดเหมือนเรานะครับเขามีการเปิดตามปกติ ทำให้มีความเป็นไปได้ครับที่น้ำมันที่เข้าไปเนี่ยอาจจะถูกส่งต่อไปยังกัมพูชา นำไปใช้ เติมรถถังเติม BM 21 คือนำไปใช้ในการสู้รบนั่นแหละ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวอลลุ่มที่ผิดปกติเนี่ยมันจึงทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเอาไปใช้ในปฏิบัติการทางการทหารอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของทหารเนี่ยให้ลำบากขึ้น ในส่วนของมาตรการนะครับว่าจะต้องกักหรือตรวจสอบไว้นานแค่ไหนนี่ต้องเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงเลยนะพิจารณาเรื่องปริมาณการใช้อะไรต่างๆที่สำคัญครับ ปริมาณน้ำมัน ที่ส่งออกไปและปริมาณที่ตรวจพบมันมีความผิดปกติจากการเปรียบเทียบ เดือนพฤศจิกายนนะครับทางนายด่านเนี่ยเขาบอกว่า พฤศจิกายนในการขออนุญาตส่งออกไปเนี่ยประมาณสองร้อยแปดสิบเอ็ดคันทั้งเดือนพฤศจิกายนคือเดือนที่แล้ว แต่ปรากฏว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยหลังจากมีการสู้รบตั้งแต่วันที่เจ็ดมาเนี่ย มีจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคัน ซึ่ง ห้า วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน ถ้าเทียบกับทั้งเดือน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คันเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเกินเท่าตัว ปริมาณมันสูงขึ้นอย่างผิดปกติ มีนัยสำคัญครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย เออจะออกเช้าวันนี้เนี่ยก็ต้องระงับเอาไว้ก่อนร้อยกว่าคัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ด้านนายอาจพดด้วง นายด่านศุลกากรช่องเม็ก ก็มีการเปิดเผยครับว่าเออการส่งออกน้ำมันทุกประเภทจากไทยไปยังประเทศลาวนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อเดือนพฤศเออเดือนพฤศจิกายนปีนี้ กว่า ห้าร้อย ล้าน อ่าคือบอกว่าจากประเทศไทยไปยังลาวเนี่ย ปีนี้ ห้าร้อย ล้าน ส่วนของปี หกเจ็ด คือปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน นี่ครับ ถ้าเทียบกับเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด ส่งออกประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้าน ส่วนปีนี้แค่ สิบสาม วันครับ มีการส่งออกไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้าน โอ้โห นี่มันสูงขึ้นปรี๊ดอย่างผิดปกติ อันนี้คือสิ่งที่ที่สำคัญนะครับ อ่ะ ลองลองฟังเสียงของตำรวจแล้วก็นายด่านดูครับ
ช่องเม็กเนี่ย มัน สามารถที่จะเดินทางไปที่ ด่าน หนองนกเขียนนะครับซึ่งตรงข้ามกับสตึงแตรงของกัมพูชาแล้ว ทางด่านของกัมพูชากับด่านลาวเนี่ยเขายังเปิดปกติ มันก็ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าน้ำมันที่เข้าไปเนี่ย มันอาจจะถูกขายถูกส่งต่อไปให้ทางกัมพูชาไปใช้ในกิจการอะไรไม่รู้ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ ในวอลลุ่มที่มันผิดปกติแบบนี้มันก็ทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเอาไปใช้ในการปฏิบัติการทางทหารหรือเปล่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของเอ่อเพื่อนทหารที่ต้องต้องต้องทำให้ทำงานลำบากมากขึ้น
เลขเนี่ยจากข้อมูลที่ส่งมานะครับที่รวบรวมมาเนี่ย ของเดือนธันวาคมเนี่ย ถ้าปีที่แล้วนะครับมูลค่าเนี่ยประมาณห้าร้อยแปดสิบสามล้านบาทเศษ ปีนี้ครึ่งเดือนนะฮะ ตัวเลขณวันที่สิบสามก็คือ สองร้อยสามสิบหกล้านบาทเศษนะครับมูลค่าการส่งออก น้ำมันทุกชนิดไปสปป.ลาว
ถ้าเราไปดู แบบภาพสรุปที่ผมทำออกมาเนี่ยนะครับ ยอดส่งออกน้ำมันนี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งออกไป สองร้อยแปดสิบเอ็ด คันนะ มูลค่า ห้าร้อย ล้าน ส่วนย้อนไปคือปีที่แล้วเนี่ยนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ครับมันโอ้โหมันก็ มันสูงขึ้นกว่าเดิมถูกต้องไหมครับแล้วถ้าย้อนมาคือเดือนนี้คือธันวาคมตั้งแต่ช่วงสู้รบเนี่ยประมาณห้าวันนี่หนึ่งร้อยแปดสิบคันรถนะที่บรรทุกน้ำมันสิบสามวันนี่มูลค่าก็สองร้อยสามสิบหกล้าน นะย้อนกลับไปปีที่แล้วนี่ห้าร้อยแปดสิบสามล้านโอ้โหนี่มันเกินเท่าตัวไปแล้วของครึ่งหนึ่งนี่ยังไม่หมดเดือนธันวาคมนะครับ เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ต้องถูกระงับไปร้อยกว่าคัน ถ้ายังไม่ระงับนี่น่าจะสูงกว่ามาก นี่คือตัวเลขการส่งออกน้ำมัน นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนอกจากที่ช่องเม็กแล้วจริงๆก็มีที่หนองคายด้วยที่เอ่อตัวของรถบรรทุกน้ำมันเป็นร้อยๆคันเนี่ยนะรอในการข้ามฝั่งไปยังสปป.ลาว รวมไปถึงข้อมูลที่ ซี เอส ไอ แอล เอ เขานำมาเปิดเผยเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลของเรือบรรทุกน้ำมัน ชักธงไทยเดินเรือในเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับเขมร ขอให้องค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบว่าน้ำมันที่ขนส่งถูกขายไปให้ใคร ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใด มีการควบคุมไม่ให้นำไปใช้ทางการทหารหรือไม่ ในช่วงที่มีความตึงเครียดด้านความมั่นคงการค้าพลังงานข้ามพรมแดนควรโปร่งใสตรวจสอบได้และไม่กระทบต่อความปลอดภัยของคนไทย นี่ครับก็ตามภาพนะครับเรือก็มีการขนไปมาจากศรีราชาบ้างจากเขมรกลับมาบ้าง อะไรแบบนี้แล้วก็คือเรือ เอช นคราช นี่ มีอีกหลายลำนะครับ รวมไปถึงเอ่อเพื่อความ เป็นธรรมของ บริษัทน้ำมันอย่างปตท.กับบางจาก ปตท.มีการแถลงการออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันไปยังประเทศกัมพูชา เนี่ยครับเขาบอกว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่มยืนยันว่ากลุ่มปตท.ไม่มีการส่งออกน้ำมันไปที่ประเทศกัมพูชาโดยมีนโยบายงดส่งออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถือปฏิบัติมาตั้งแต่เกิดสถานการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงานในการตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศนี่เช่นเดียวกันกับบางจากบริษัทบางจากนี่ก็มีการชี้แจงยืนยันนะครับว่าไม่มีการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศกัมพูชาโดยไม่มีการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งทางรถและทางเรือ นี่นะครับก็บอกว่า ก็เป็นการชี้แจงออกมาจากสอง บริษัทซึ่งเขายืนยันว่าเขา ไม่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องรอดูต่อไปแหละ ว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย มีการท่านนายกนี่มีการพูดคุยวงเล็กกับเลขาสมช วันพรุ่งนี้จะมีการพูดคุยวงใหญ่ในการจำกัดยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยที่ทางเรือเนี่ยมันเป็นช่องโหว่มากนะครับเป็นช่องโหว่มากที่ มีการขนน้ำมันไปนี่เราเห็นแค่ทางนายด่านศุลกากรเปิดเผยออกมาก็เยอะมาก แต่ทางเรือเนี่ยครับที่เป็นปัญหา แล้วใครกันที่ยังส่งน้ำมัน ขายน้ำมันไปยังกัมพูชาในขณะที่มันเอาไปเติม BM 21 แล้วมาถล่มยิง สังหารชีวิตประชาชนคนไทยและทรัพย์สินบ้านเรือนต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ร้ายแรงจริงๆนะครับเดี๋ยว ติดตามมาตรการในวันพรุ่งนี้ของสมช.ครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ